สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Pentacle Star นะคะวันนี้นะคะจะเป็นคลิปนะคะวิดีโอของคนโสดราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเพิ่งผ่าน New Moon นะคะในราศีกรกฎมาหมาดๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะได้มีการเริ่มต้นใหม่กันบ้างหรือเปล่าคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ถ้าใคร มีการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งใด ๆ ในชีวิตบ้างนะคะ ช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ แล้วก็เรื่องราวทั่วไปของคุณนะตอนนี้และในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ ของชาวกุมภ์นะคะ จะเป็นอะไรกันบ้างนะคะ สี่ดาบอยู่ในช่วง treat yourself อยู่ในช่วง healing ตัวเองหรือเปล่าคะ8ถ้วยThe Sun ว้าว Strength <laughs> ราศีกุมภ์ Queen of Swords โอเค ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วยไอ ราศีกุมภ์ขาคุณนะคะสำหรับ คนโสดนะที่โสดมาได้สักพักหรือโสดมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วง healing จิตใจนะคะ เพราะว่าอารมณ์คุณก่อนหน้านี้อาจจะสวิงเนาะเนี่ย8ถ้วยไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ เหมือนอาจจะเพิ่ง เดินออกจากความสัมพันธ์ใดๆมาก็เป็นไปได้นะคะในบางท่าน แล้วคุณอะคือ คิดไว้ในใจเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งต่อไปของคุณเนี่ยจะต้องแบบ happy มากขึ้นกว่าที่ผ่านมาแน่นอน เพราะคุณเชื่อนะคะ ราศีกุมภ์ตอนนี้คุณมีความแข็งแกร่ง พอสมควรในด้านจิตใจของคุณ คุณมีความเชื่อว่า ต่อไปจากนี้ความรักของคุณนะคะ หรือแม้กระทั่งคนที่เข้ามาเนาะจะต้องเป็นคนที่คู่ควรกับคุณ ต้องเป็นคนที่ตรงสเปคตรง type กับคุณเท่านั้นนะคะ The Sun ขึ้น คุณค่อนข้างมีพลังงานที่เขาเรียกว่าอะไรคะ อิ่ม fresh ใหม่นะตอนนี้นะอาจจะแบบ retreat มาก่อนหน้านี้แล้ว healing จิตใจมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคนโสดที่แบบโสดมานานเลยก็เหมือนกันนะคะ อาจจะ healing มาได้สักพักแล้ว แล้วคุณคิดว่าโอเค คุณพร้อมละ fresh ที่จะ start up <laughs> เริ่มต้นใหม่นะคะ ในเรื่องชีวิตในเรื่องการงานหรือแม้กระทั่ง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะ คุณพร้อมมาก และคุณรู้ใจตัวเองมากนะคะ พลังงานของราศีกุมภ์ตอนนี้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ อะไรที่ไม่ใช่ตัด ราศีกุมบอกอะไรที่ไม่ใช่นะคะ ตัดออกนะคะ Strength คุณมีความเข้มแข็งนะคะ จิตใจคุณก่อนหน้านี้มันอาจจะ สวิงสวิงหมายความว่าอารมณ์คนเรามันเปลี่ยนกันได้ใช่ไหมคะ ขึ้นลงแต่นะตอนนี้ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่า ราศีกุมคุณมีความเข้มแข็งนะคะ คุณเอาอยู่กับความรู้สึกทุกรูปแบบหรือคนที่เข้ามา ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร คุณพร้อมที่จะเปิดใจรับ เปิดใจคุยกับคนใหม่ๆ แต่คุณก็จะมี standard ของตัวเองชัดเจนละว่าต่อไปเนี้ยอะไรที่ไม่ใช่ type ของคุณคุณไม่เอาเลยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วไม่จริงจังทำให้คุณมีความสุขไม่ได้นะคะ คุณไม่เอาเนี่ย Queen of Wands Queen of Swords ก็คือ ราชินีดาบนะคะ คุณ ไม่สนนะตอนนี้เนาะว่า ใครจะทำกับคุณยังไง แต่คุณสนที่ความรู้สึกของคุณเองเป็นหลักนะคะ คุณเอาความรู้สึกของคุณเป็นหลักเป็นที่ตั้งแล้วตอนนี้ คือคุณอะเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะตอนนี้ว่าคุณจะได้เจอความรักคนที่ใช่คนที่ดีนะคะ แล้วคุณเชื่อเหลือเกินว่าคุณสมควรที่จะได้รับมัน คุณมีความมั่นใจมากนะตอนนี้นะเป็นพลังงานที่ดีมากเลยสำหรับราศีกุมนะคะ คุณเชื่อว่าคุณต้องได้รับความรัก และคุณจะได้รับค่ะ พลังงานที่จะเข้ามานะสำหรับคนโสดนะคะผู้อ่านบอกเลย คุณนะจะเจอกับชาวพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะได้หรือว่าชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมเขาอาจจะเป็นพลังงานที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณนะคะวัยวุฒิคุณวุฒิเท่าๆกัน หรืออาจจะแก่กว่าก็ได้ แต่ว่าเขามีความยังก็คือมีความเด็กมีความสดใส หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นได้ทั้งหลายรูปแบบเลย แต่เข้ามาเนี่ย เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า happy นะคะมากขึ้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ พลังงานเที่ยวนี้แล้วก็จะมีความรักให้คุณก่อนก็คือเหมือนกับว่า เขาอาจจะแบบให้คุณเยอะนะคะหนึ่งถ้วยเนี่ยนะคะ ใต้สำรับมาบอกอยู่แล้วว่าให้คุณมากกว่าที่คุณให้เขานะคะ คุณเหมือนแบบว่า give คุณอะเอาใจใส่อาจจะให้ความรักให้ความสนใจนะคะ เริ่มคุยกันทางแชททางออนไลน์ก็แบบว่าสนใจคุณนะคะ คอยถามไถ่ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ เป็น กินข้าวหรือยังวันนี้ทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นการให้แล้วนะคะ แต่หนึ่งถ้วยมาเนี่ยผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีอะไรในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าเราคุยกันในเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้รับความรักครั้งใหม่นะคะ อย่างที่คุณก็คาดไม่ถึงเลยทีเดียวอ่ะ ส่งมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคยขอพรเอาไว้ คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณเชื่อมั่นด้วยไง ตอนนี้พลังงานของคุณมีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นคุณก็จะเจอในสิ่งที่คุณ ขอพรนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องเงินก็อาจจะได้รับถูกหวยนะคะ หรือ ได้รับของขวัญของฝากอะไรที่คุณก็ไม่คาดคิดว่าคุณจะได้นะคะ เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นรางวัลเป็นกิฟต์เป็นของขวัญนะคะ ขอให้ชาวราศีกุมลองสังเกตนะคะ ว่าคุณได้ข่าวดีเรื่องอะไร อาจจะเป็นเรื่องงานที่มีอะไรเข้ามาให้ อิ่มอกอิ่มใจนะคะ การงานก้าวหน้ามากขึ้นก็เป็นไปได้ หรืออาจได้เงินฟลุกๆนะคะ จากการเล่นหวยลอตเตอรี่ หรือว่าเงินปันผลหรือว่าครอบครัวให้คุณก็เป็นไปได้ทั้งนั้น หรือความรักจาก พลังงานใหม่ๆ New Love นะคะ ที่จะเข้ามาของคุณนะคะ ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าไม่นานไม่ช้านี้แหละ ภายใน 1 เดือนนับจากนี้นะคะ ราศีกุมที่โสดก็จะไม่โสดอีกแล้วเนาะ มาดูไพ่ Major Arcana กันนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรราศีกุมอีกในช่วงกรกฎาคมนี้คะ The Empress คุณจะมีความสุขนะคะ มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ถ้าคุณได้รับความรัก มีคนเข้ามามอบความรัก มาสนใจคุณ คุณจะรู้สึกอิ่มเอม ฟูนะคะ ใจเป็นสีชมพูนะคะ รู้สึกว่า โอ้ ฉันได้ความรัก ความสนใจ ความ take care จาก คนที่เข้ามาสนใจฉันอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะรู้สึกแบบ fulfill มากทั้งคุณผู้ชายทั้งผู้หญิงเนาะ ถ้าสมมุติว่าคุณได้เจอและได้คุยกับเขา ไม่ว่าจะมาทางโลกออนไลน์ โลกการทำงานหรือชีวิตจริงของคุณก็แล้วแต่ เขาน่าจะมาจากการทำงานค่อนข้างสูงนะคะ คนคนนี้นะ แต่มาจากทางออนไลน์ก็ได้ แต่ค่อนข้างน้อยนะคะ พลังงานของคนคนนี้คุณอาจจะเจอในชีวิตจริงเลยก็ได้ แล้วเขา คือเริ่มต้นคุยกับคุณเนี่ยเขาจะทำให้คุณรู้สึกเป็น Empress รู้สึกว่าคุณมีความสำคัญนะคะ แล้วคุณก็จะเหมือนกับว่า รู้สึกแบบมีออร่ามากอะในสายตาของคนคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาเนาะ โอ้ ดีมากเลยนะคะ มาดูไพ่ Fairy Tale กันดีกว่า ว่าไพ่นางฟ้าอยากจะแนะนำอะไรกับชาวราศีกุมในช่วงกรกฎาคมนี้มั้งคะ Shine from within ให้ส่องแสงจากข้างในนะคะ บอกไพ่ Fairy Tale บอกว่า อันนี้เป็นเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะยอมรับกับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้คุณส่องแสงจากข้างใน เมื่อคุณเชื่อมั่น มีความศรัทธา สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น 100% แน่นอนนะคะ เพราะ The Sun เนี่ยมาแล้ว แล้วคุณเองอ่ะมีความรู้สึกชัดเจนกับตัวเองมากในช่วงนี้ว่าคุณต้องได้รับ ได้รับ ได้รับแน่นอน สิ่งที่ดีที่ใช่นะคะ แล้วสิ่งที่ดีนั้นกำลังจะมาถึงแล้ว อะไรที่คุณขอ อะไรที่คุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งต่อไปของคุณ จะต้องทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมหัวใจฟูเท่านั้น ถ้าไม่ใช่ ก็คุณก็จะพร้อมที่จะตัดเขาคนนั้นออกไปจากชีวิตของคุณโดยทันทีนะคะโหไพ่พลังงานดีมากเลย เพราะตอนนี้ราศีกุมมีความสุขนะ ผู้อ่านคิดว่าอาจจะแบบไป healing แล้วอ่ะ รู้สึกดีขึ้นแล้วกับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนาะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อันนี้เป็นการอ่านโดยทั่วไป ถ้าอยากจะดูส่วนตัวนะคะ เชิญแอดไลน์มาปรึกษาได้นะคะ ผู้อ่านยินดีและขอบคุณทุกท่านมากๆ ที่ยังคงติดตามเป็นแฟนคลับกันเนาะ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ